การทำงานอะไรต่างๆให้เรามองเห็นประโยชน์ งานทำวัดสวดมนต์นั่งภาวนาเนี่ยเป็นงานสำคัญนะสำคัญกว่างานอื่นๆแต่เกิดว่ามีภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยที่มันพอเว้นได้เราบริหารจัดการเวลาเวลานี้ต้องรวมตัวกันทำวัดสวดมนต์เป็นข้อวัดเป็น ข้อปฏิบัติ นั่นคือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นเวลาที่เราต้องสำรวมจิตเป็นพิเศษนอกจากที่เรามีสติในการสำรวมอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วเรื่องงานครัวงานอะไรต่างๆอย่างแม่ชีก็เตรียมวัตถุดิบเตรียมอะไรต่างๆก็เข้าใจเขาเข้าใจอยู่แต่ว่าจัดสรรเวลาให้ถูกต้องในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ขาดเจ็บป่วยพอมาได้ก็มาถ้าพระอาจารย์อยู่ไม่ขาดเลยถ้าไม่ติดธุระจำเป็นจริงๆหรือไปงานนิมนต์ที่อื่นมารู้เลยว่าเวลานี้เวลานี้เรียกว่าเป็นผู้รู้จักกาลเทศะ การัญยุตาการัญยุตาอัตถัญยุตามัตตัญยุตาการัญยุตาบุคระพัญญตา บริสัญยุตา ในสัตตบริษัทธรรมเป็นผู้รู้จักอัตธรรมยุตาเป็นผู้รู้จักธรรมการัญยุตาเป็นผู้รู้จักกาลเทศะมัตตัญยุตาเป็นผู้รู้จักประมาณตนในการบริโภคอาหาร ปัจจัยสี่ปริสัญยุตารู้จักบริษัทบุคคลบุคละปัญยุตาเป็นผู้รู้จักการคบค้าสมาคมกับคน บุคละปัญญุตาเนี่ยคือไม่คบคนพาลนะคบแต่บัณฑิตคบแต่กัลยาณมิตร อัตถัญยุตาเป็นผู้รู้จักอัตเป็นผู้รู้จักการบ่มบำเพ็ญศึกษาพิจารณาธรรมยุตาสามารถย่นย่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นลงในความเข้าอกเข้าใจตนเองการัญยุตารู้จักกาลเทศะอย่างภาษาว่าเรารู้จักกาลเทศะในการเข้าสังคมทางโลกแต่ว่าการัญยุตาในภาษาธรรมคือรู้จักการบริหารเวลาเวลานี้สมควรทำอะไรถึงเวลาต้องทำอะไรเวลานี้เป็นเวลาที่ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมถึงเวลาต้องทำความเพียรแล้วนอกจากว่านอกจากว่าการทำกิจวัตรข้อวัตรต่างๆเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ประกอบด้วยการสำรวมด้วยการพิจารณาไม่ได้ว่าว่าต้องนั่งสมาธิทั้งวันเดินจงกรมทั้งวันเราก็ต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถหรือเป็นกระทำกิจกรรมอื่นบ้างเช่นการปัดตาดกวาดลานวัด การ กวาดลานเจดีย์ถูสลงสรานทำความสะอาดเสร็จแล้วก็กลับเข้าที่ ส่งน้ำชำระล้างเรารู้แล้วว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ต้องทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมทำความเห็นในตรงก็มารวมกันตามเวลาคือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็ต้องมาก่อนเลื่อนไปบ้างสิบนาที แต่ก็รวมกันอยู่ประมาณสิบแปดครึ่ง ตอนเช้าต้องทำอะไรตอนบ่ายตอนสายต้องทำอะไรตอนเที่ยงต้องทำอะไรตอนบ่ายต้องทำอะไร บ่ายสามบ่ายสี่โมงทำอะไรสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาต้องเตรียมตัวอย่างไรนั่นคือการบริหารเวลากาลเทศะเขาหมายถึง การให้ความสำคัญในการปฏิบัตินอกจากที่เราทำกิจกรรมภายนอกแล้วอย่างแม่ชีเราก็เตรียมวัตถุดิบบ้างเตรียมกับข้าวเตรียมกับน้ำที่จะทำพรุ่งนี้บ้างเอาให้พอประมาณไม่ใช่ว่าทั้งวันรู้จักการบริหารเวรจัดการเวลา ช่วยกันกุลีกุจอเสร็จปุ๊บเก็บเข้าที่เก็บเข้าที่เก็บอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้ว เข้าที่ภาวนา จะไปนั่งสมาธิบ้างอ่านหนังสือบ้างหรือพักผ่อนตามอัธยาศัยในการกำหนดการเวลาเวลานี้เราพักผ่อนเสร็จแล้วเราต้องตื่นขึ้นมา ทำสมาธิบ้างเดินจงกรมบ้างเสร็จแล้วก็ปัดตัดกวาดด้านวัดทำความสะอาดเช็ดถูหรือทำหน้าที่อะไรต่อไปอีก จนกว่าจะถึงเวลาที่รวมตัวกันสวดมนต์ไหว้พระ ฟังโอวาทธรรมครูบาอาจารย์พระเองก็เหมือนกันเรียกว่ากาลัญญุตา การัญญุตาเป็นผู้รู้จักกาลเทศะ ไม่ใช่ว่าการไปในสังคมข้างนอกอย่างเดียวนะกาลเทศะเนี่ย มันเกี่ยวกับการบริหารจิตเรา ว่าเวลานี้ต้องทำอะไรเวลานี้สมควรทำอะไรไม่ใช่ว่าโอ้นี่งานเตรียมกับข้าวเตรียมอะไรต่างๆยังไม่แล้วเสร็จไม่ลงทำวัดดอกนี่อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องถือว่าไม่ถูกต้องเป็นผู้ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักในการบริหารจัดการเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทางพระเองก็ไม่ขาดแล้วขณะที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เจ็บจริงเหมือนนะเป็นไข้ก็เป็นจริงเจ็บก็จริงแต่มันไม่ถึงขนาดว่ามันยังไม่ถึงขนาดที่ว่าล้มหมอนนอนเสื่อ ก็สังเกตดูว่าอาการต่างๆเหล่านั้นมันแสดงมารยาสาไถขึ้นมาในจิตถ้าจิตที่เป็นธรรมแล้วจะไม่ยอมเด็ดขาด ก็ฝืนซะหน่อยหมายถึงไม่หนัก แต่ กิเลสภายในจิตมันหนักแต่ถ้าเทียบโดยธรรมภายในจิตแล้วมันไม่หนัก สามารถทำได้ก็ต้องฝืนเวทนาต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาทำทำความกระปี้กระเป๋าให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนเนี่ยหลายผู้หลายคนมันก็ไม่ใช่ว่า ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรไม่ได้บังคับแต่ว่าให้เราดูตนเองว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม อย่าให้อย่าอย่าให้กิเลสมันฉวยโอกาสทั้งๆที่ว่าสามารถทำได้ แต่ถ้าว่าป่วยจริงล้มหมอนนอนเสื่อลุกไม่ได้จริง อันนั้นคือความจริงก็เจริญสติภาวนาขณะที่มันเจ็บป่วยนั่นนะ ในเมื่อมันมาศาลาไม่ได้ประชุมรวมตัวกันไม่ได้ ก็พึงเร่งทำความภาคความเพียรทางจิตใจของตนเองขณะที่มีเวทนาปรากฏขึ้น อันนี้ให้พิจารณาไม่ได้ว่าบังคับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เจ็บมากนักมันไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยไม่เป็นเป็นอะไร คนอื่นไม่ว่าท่านอาจารย์ก็ไม่ว่าพิจารณาเองโตแล้วถ้ามันไม่ได้จริงก็พักไม่ได้บังคับไม่ได้ห้ามแต่ขณะเดียวกันนั้นนะเราก็ดูในกระดูกกายดูจิตตนเองนะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมถ้าเกิดว่าจิตนั้นคล้อยไปตามอำนาจ มารคืออารมณ์ของมารความมายา มายาของจิตมารยาของจิต จิตของเราเสียหายคนอื่นไม่ไม่ไม่เป็นผลอะไร สุดท้ายมาเราก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะจิตของเราได้ไม่สามารถเอาชนะมารภายในจิตของเราได้เราก็หลงในห้วงแห่งมายาของมารเนี่ยว่าลุ่มหลงไปในอาการของจิตตกอยู่ในอำนาจของมารเป็นเหตุให้ท่องเที่ยวในวัดไม่ใช่น้อย นั่นก็หมายถึงจิตที่มีความอ่อนแอท้อแท้ไม่เอาจริงเอาจังมัตตัญญุตาเรารู้จักประมาณในอาหารในการบริโภคในการใช้ปัจจัยสี่ต่างๆอันนี้เรานักบวชก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ตัวใครตัวเรา สังเกตสังกาตัวเองเอาของใครของเรา อันไหนที่สมควรอันไหนที่ไม่สมควรก็ดูใจเจ้าของเอาปริสัญญุตารู้จักกลุ่มบุคคลบุคคลนี้ตอนจะรับอย่างไรให้การคบค้าสมาคมต้อนรับดูแลอย่างไรสนทนาปราศัยอย่างไรบริสัญญุตาว่าบริษัทบุคคล ที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่ประการสุดท้ายก็คือบุคระปันปะบุคระปะรัญญุตาคือบุคคลที่สมควรคบค้าสมาคมไม่สมควรคบค้าสมาคมอันนี้พูดไม่ได้ไม่ต้องพูดหากดูเอาว่าเขาดีไม่ดีอย่างไรคบค้าสมาคมแล้วเป็นอย่างไร เป็นกัลยาณมิตรจริงหรือไม่มีความหวังดีกับเราจริงหรือไม่ช่วยเหลือเราได้หรือไม่เอื้อเฟื้อเราได้หรือไม่สามารถเป็นกัลยาณมิตรว่างั้นเถอะ เป็นมิตรแท้ไม่ใช่มิตรเทียม นี่ว่าปุริสธรรมเจ็ดประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ว่าทุกข้อมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก ไม่ได้มีความหมายในผิวเผินสุดท้ายมันก็คือการปฏิบัติตัวเองเราทางฝ่ายพระเองก็ตามแม่ชีก็ตามโยมวัดก็ตามจะอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยใช้สัตตบุริสธรรมเจ็ดประการ เรียกว่าธรรมของสัตตบุรุษ จะเรียกว่าสัตตปริสุทธธรรมเรียกว่าธรรมเจ็ดประการเป็นธรรมของสัตตบุรุษนี้ทำให้เรามีกำลังจิตกำลังใจได้ไม่ว่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเราก็มาดูเดี๋ยวว่าอยู่เฉยๆมันไม่เข้าท่าหรอกแต่ว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรปรากฏขึ้นเราก็เปรียบเสมือนคนที่อยู่ด้วยความหลับไหลอยู่ด้วยความหลับไหลนะมันไม่ใช่ว่าตื่นแค่ แค่ลืมตานะ เรียกว่าอยู่ด้วยความหลับไหลนะมันก็การอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะการอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลย เรียกว่าอยู่ด้วยความหลับความหลับไหลความลุ่มหลง สิ่งต่างๆนี้ไม่เป็นผลดีกับคนคนนั้น ต้องรู้สึกรู้จักขวนขวายกุลีกุจอ ในการทำความภาคความเพียรนั้นจิตใจของตนแต่ว่าอยู่ไปกินไปอยู่ไปแล้วแต่มันจะเป็นไปละ โดยที่ไม่ได้สนใจที่จะคิดค้นไขว่คว้าเรื่องกายเรื่องใจของตนเองการอยู่เฉยประเภทนี้เรียกว่าอยู่ด้วยความหลับไหล ความหลับไหลความลุ่มหลงท้ายมาแล้วเกิดความทุกข์นานาประการได้รับความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ที่ไหนที่ไหนไม่ได้กำลังใจไม่มีเกราะป้องกันนี่นะว่าการอยู่เฉยๆนี่ไม่ใช่เป็นของดีนะ สุดท้ายมาแล้วแล้วแต่มันจะเป็นไปนะอยู่เฉยๆนั่นนะ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจิตมันมีหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่อย่างไรมันมีพฤติกรรมอย่างไร ร่างกายมีธรรมชาติเป็นไปอย่างไรถ้าเกิดไม่มีการไขว่คว้าไม่มีการศึกษาไม่มีการพิจารณาบ่มบำเพ็ญมันมีอยู่ในสามหลักปริยัติปริญญา ปริยัติปริยัติปริญญา ปริยัติปริญญาตีระณปริญญาปาหานะปริญญาในหลักธรรมมีอยู่สามประการปริยัติปริยัติปริญญาคือการศึกษาศึกษาว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านสอนอย่างไรพระองค์ท่านแนะนำพร่ำสอนให้เราท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติอย่างไร ท่านสอนให้รู้จักดีกับชั่วดีก็คือความสุขนั่นแหละชั่วก็คือความทุกข์นั่นแหละทำแล้วดีทำแล้วชั่ว เนี่ยเมื่อสองสิ่งนี้ปรากฏขึ้นแล้วได้ผลอย่างไรเอาดีก็ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ตน เมื่อทำความชั่วทั้งกายวาจาใจแล้วก็เกิดความทุกข์ความยุ่งยากขึ้นมาภายในจิตใจของตนเราก็เลือกเอาละว่าทำแล้วเดือดร้อนจะไปทำทำไม ทำแล้วได้รับความร่มเย็นเป็นสุขอันนั้นสมควรได้เจริญที่สุดก็สามารถละบาปคือความชั่วทั้งหลายได้และก็สามารถบำเพ็ญบุญได้จากนั้นก็ศึกษาข้อประพฤติปฏิบัติว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เน้นย้ำเราในประโยชน์ที่ว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา สัพเพธัมมาอนัตตาติสภาพธรรมทั้งหลายไม่ใช่สัตว์ตนบุคคลที่ไหน โดยลงในหลักนี้และอะไรที่มันเป็นสัมเพล่ะเนี่ยคำว่าสัมเพแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทุกอย่างทั้งสิ่งที่มีชีวิตมีวิญญาณครองมีชีวิตไม่มีวิญญาณครองไม่มีทั้งชีวิตไม่มีทั้งวิญญาณของสิ่งทั้งที่มีรูปร่างและสิ่งที่ไม่มีรูปร่างสิ่งที่ไม่มีรูปร่างก็คือจิตใจเราอะสิ่งที่มีรูปร่างมีลักษณะสุดท้ายมาแล้วก็ตกเป็นเมืองขึ้นของในตันตุอนัตตานี่เรียกว่าศึกษาเมื่อศึกษาแนวทางนี้แล้วเอาทราบแล้วว่าแนวทางการปฏิบัติเป็นอย่างไร ตีรณปริญญาน้อมเอาการศึกษาเรียนรู้โดยปริยัตินะปริยัติอย่างที่เราฟังเดี๋ยวนี้เป็นปริยัติเนี่ยฟังการบรรยายธรรมฟังธรรมเทศนาอ่านฟังใน YouTube หรือจะฟังอ่านหนังสือพระไตรปิฎก หนังสือกติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์พระสูตรนั่นนี่ นี่คือปริยัติแม้แต่การฟังเดี๋ยวนี้ก็เป็นปริยัติด้วย ฟังอาการ ชื่อของสภาพธรรมต่างๆเหล่านั้น ตีรณปริญญาน้อมนำมาปฏิบัติน้อมเอาสิ่งที่ศึกษาแล้วนะ อย่างที่ฟังแล้วเนี่ยเอารู้แล้วเนี่ยน้อมลงไปหาใจนะแล้วก็สังเกตที่กายใจของเราจนกระทั่งเห็นว่ากายก็ไม่เที่ยงตัวจิตของเราเองก็ไม่เที่ยงมีความคิดมีความรู้สึกอะไรต่างๆมากมาย ร่างกายก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตาย สามารถเห็นถึงเหตุผลของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปพันเปลี่ยนแปลงและดับไปเมื่อยังพิจารณาย้อนลึกเข้าไปลึกเข้าไปแต่ไหนจนสั่งกระทั่งเห็นเหตุผลเห็นต้นตอจึงก้าวเข้าสู่ปาหานะปริญญาคือการถอดถอนนะอย่างที่บอกเมื่อเช้าการศึกษารู้เท่าทันเหตุการปฏิบัติให้เข้าถึงเหตุและรู้จักเหตุเมื่อเข้าถึงเหตุรู้จักเหตุแล้วทีนี้ก็ใช้สติปัญญาที่บ่มมาเป็นมันถอนความเห็นผิดทั้งหมดคือไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเรานะ จึงนิพพานหลุดพ้นได้ นี่เรียกว่าสัมมสนญาณมีญาณความรู้ความจริงปรากฏขึ้น ก็คือจิตไม่รู้ความจริงนั่นแหละในพระไตรปิฎกคนว่าอย่างนั้นเนี่ยศึกษาอย่างนี้แล้วทีนี้ก็เข้าใจไปเนี่ยอ๋อ นี่ทำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องกิริยาของจิตสอนเรื่องความเป็นไปเป็นมาของจิตว่าจิตมีธรรมชาติเป็นอย่างไร ร่างกายของเรามีธรรมชาติเป็นอย่างไรและอะไรเป็นตัวเราเป็นตัวเราจริงหรือไม่ถ้าไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วจะเนี่ยจะมายึดมั่นสำคัญหมายเป็นเราทำไมสาเรียนรู้เข้าใจอ๋อ เนี่ยมันมีธรรมชาติความเป็นไปอยู่อย่างนี้ตัวตนที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงในการศึกษาทั้งสามทางปริยัติปริญญาติรณะปริญญาปาหานะปริญญาสามปริญญาเนี่ยคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่สามปริญญานี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตของเราเนี่ยศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจขณะที่ฟังเนี่ยก็น้อมก็มาหาจิตตรงนี้ เห็นต้นตอของตัณหาสมุทัย คือตัวตัณหาคือตัวสมมติใครเป็นผู้สมมติตัวจิตนั่นแหละเป็นผู้สมมติขึ้นมาเองสำคัญมั่นหมายขึ้นมาเอง ให้ความหมายว่าเป็นเราเป็นของของเราขึ้นมาเองต่างๆเรียกว่าสิ่งต่างๆจำพวกเหล่านี้ ไม่อาจจะสามารถเอามาเป็นตัวเราของเราได้ตัวจิตตัวใจนี่มันเป็นอย่างนั้น สุดท้ายมาแล้วก็โอ้นี่ถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้ ทั้งสามขั้นตอนปริยัติปริญญาตีรณะปริญญาปหานะปริญญา เรียกว่าศึกษาเรียนรู้แล้วเอามาปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็ดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงนะเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปฏิเวทธรรม ผลที่เกิดขึ้นคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ทั้งหลายต่างปวงยังไม่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราจะไม่เรียกว่ามันสำคัญทำไงล่ะก็เรื่องจิตเรื่องใจในสำคัญกว่าทุกเรื่อง เรามาบวชเรามาศึกษาเรามาปฏิบัติเพื่อที่จะลบล้างความเห็นผิดภายในจิตใจของเราไม่ใช่หรือถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาไม่พิจารณาเสียแล้วจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งของจิตใจเราไปพึ่งคนอื่นนะคนอื่นก็เรื่องของเขา เขาจะช่วยเราได้ถึงขนาดไหนเชียว งานภายนอกเขาช่วยได้อยู่แต่งานทางด้านจิตใจนี่ใครช่วยใครไม่ได้ตัวใครตัวเราตัวใครตัวมันพูดกันเถอะพูดตัวใครตัวมัน มันไม่ทำตัวเองนะองค์พระพุทธเจ้าว่าเธอทั้งหลายจงเป็นที่พึ่งของตัวเองเถิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงทำที่พึ่งของตนให้เป็นที่พึ่งแห่งตนเถิดนะมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะแก่ตนเถิดเธอทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งแก่ตนเถิดนั่นก็เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศึกษาการปฏิบัติศึกษาที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับอริยบทเกี่ยวกับจิตใจแต่ตัวจิตตัวใจนั่นน้อมเข้ามาหาจิตใจตัวเองเนี่ยอย่าส่งออกโน้มเข้าอย่างเดียว สัมผัสรับรู้มีความรู้สึกอะไรน้อมเข้าหาจิตน้อมเข้าหาจิตย้อนเข้าหาจิตนั้นเราจะเห็นต้นเหตุต้นเหตุของมันโอ้ยสุดท้ายมาจิตของเรานี่ยึดไปเองให้ความหมายไปเอง สำคัญไปเองยึดไปเองให้ความหมายไปเองนะท้อนี่มันตัวจิตของเราเป็นอย่างนี้เองแล้วปัญหาทั้งทุกเรื่องมันจะดับลงเพราะว่าตัวจิตมันดับความดำริของจิตมันดับฟังแล้วมาเตสังวุสโมสุโขความสงบระงับที่มาแห่งสังขารได้ย่อมเป็นสุขอะไรเสียได้นะนี่คือนี่คือนิยามความหมายแห่งสมมุติแห่งความเป็นวิมุตติเรียกว่าเป็นนิยามใช้กันได้จะเรียกว่าเตสังวูปัสโมสุโขใช้กันได้การนิพพาน ทำมาดับสังขารดับที่ไหนดับที่จิตก็จิตนั้นเป็นผู้สร้างความเป็นตัวตนขึ้นสมมุติตนเองขึ้นนั่นเรียกว่าตัวจิตไม่เคยไม่เคยมีรูปร่างไม่เคยมีตัวไม่เคยมีตนอะไรตัวตนไม่มี ตัวจิตนี่มันสำคัญขึ้นมาเองเพราะมันโง่เองนะเหตุฉะนั้นเรื่องจิตเรื่องใจงานของจิตใจนี้เป็นงานที่สำคัญกว่างานอื่นๆจากที่เราพยายามเจริญสติทำความรู้จัก กายและจิตตนเองอยู่ตลอดเวลานั้นก็สมควรให้เวลาในการเสริมปฏิบัติให้มากกว่างานอื่นๆครูบาอาจารย์ก็เพียงแต่ผู้ชี้นำทางเท่านั้น ชักชวนไปเท่านั้นชักชวนให้เราประพฤติปฏิบัติ แต่องค์พระพุทธเจ้าเองก็เหมือนกันพระองค์ก็ชักชวนพระนิพพานมีอยู่หลักปฏิบัติก็มีอยู่ผู้ชักชวนอย่างเราตถาคตก็มีอยู่ แล้วเธอทำอะไรกันอย่างนี้นะ เราก็โอปะยิโกน้อมเข้ามาจิตใจของเราเนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันขึ้นอยู่เจ้าของนะจะสำเร็จประโยชน์ได้โดยง่ายหรือจะไม่สำเร็จประโยชน์เลย มันขึ้นอยู่กับตนเองนะ